กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมวันนี้จะเป็นเมนูแกงไตปลาพ่อแม่พี่น้องเตรียมน้ำไว้ก่อนนะรับรองว่าซีซาสะใจแกงไตปลา นครศรีแกงไตปลา นครศรีนะพ่อแม่พี่น้องโทษขอโทษกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะเพราะว่าผักเนี่ยผมมันหาซื้อยากมากเลยอ่ะยอดมันปูไอยอดอ่ามะม่วงหิมพานต์อ่ะกับลูกลูกเหนียงอ่ะ เออ เนาะกราบขอโทษด้วยนะพ่อแม่พี่น้องลุยกันเลยดีกว่านะเพราะว่าวันนี้ถ้าเต็มถาดแล้วเยอะมากไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะแต่มาแบบหิวๆเลยพ่อแม่พี่น้อง อยากกินมาหลายวันแล้วแกงไตปลา หืม ถึงพริกถึงเครื่อง คนนครศรี ทำเองสุดยอดอร่อยแรง แก้เผ็ดด้วยไก่ต้มน้ำปลา โอ้อร่อยจังฮู้ ร้อนๆเลยควรลุยๆ เหนื่อยข้าว เผ็ดอร่อย ผมชอบผักบุ้งแก้เผ็ดได้ดี อร่อยแรง ถึงเครื่องพ่อแม่พี่น้อง หรอยจังฮู้ หรอยแรง เหงื่อมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ของแท้ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ยร่อยแรงอ่ะร่อยจังหู้พี่บ้าพี่สาวโอ้แกงไตปลา นครศรียอมรับเลยว่าอร่อยสุดยอดมากอาหารอ่าของภาคไหนนะคนภาคนั้นทำนะโหผมยอมรับเลยผมชอบแบบนี้แหละมันถึงพริกถึงเครื่องมันแบบได้รสชาติที่แท้จริงเนาะอ่าอย่างเช่นน้ำพริกอ่องหรือว่าแกงฮังเลอย่างเงี้ยก็ต้องคนเหนือเนาะทำนะอู้เด็ดแซ่บส้มตำปูปลาร้าส้มตำปูปลาร้าน้ำตกลาบก้อยซอยจุเนี่ยต้องอีสานนะพ่อแม่พี่น้องต้องยกให้เขาเลยเนาะภาคกลางก็จะเป็นแบบยำต้มยำอะไรอย่างเงี้ยเนาะอร่อยเผ็ดแซ่บก็มันมีเสน่ห์แต่ละภาคนะครับผมอาหารอร่อยทุกภาคนะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องน้อยๆช่องนี้นะครับ Tomza Panning Show ต้องขอลาไปก่อนครับกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ